วันนี้เกษตรพาทำนะคะ จะมาชวนเพาะแหนแดงนะคะ การขยายแหนแดงก็ไม่ยาก อันนี้เป็น กระบะพลาสติกอันเล็กๆสำหรับของ เกษตรจะเพาะหลังห้องเล็กๆนะคะ ไม่ได้มาก ก็จะมีดินนะคะ น้ำ แล้วก็ขี้วัว มีแค่นี้เองนะคะ อย่างแรกเราก็ใส่ดินไปก่อน ใส่ดินไปก่อน ถ้าเป็นภาชนะ อย่างเช่นอ่างปูนหรือว่ากระบะนะคะ ก็ให้สูงสักประมาณ5เซนเนาะ อันนี้เราก็พื้นที่ เราไม่ได้สูงมาก เป็นกระบะเล็กๆเอง เกษตรก็จะได้ไม่ได้ใช้ดินเยอะมากนะคะ อีกอย่างนึงเราก็เติมน้ำลงไปเลย เติมไม่ต้องสูงมากนะคะ ช่วงนี้ฝนตก เดี๋ยวน้ำจะเอ่อล้นมา นี่กระบะนี้ล้นมาแหละ ต้องมาคอยดูนะคะ เสร็จแล้วในส่วนของ กระบะพลาสติกแค่นี้นะคะ เราก็ใส่ขี้วัวลงไปไม่ต้องเยอะค่ะ ถ้าเป็นกระบะปูนก็สักประมาณ2กำมือนะคะ หรือว่าใครมีจุลินทรีย์ที่เป็นปุ๋ย ก็สามารถใส่ได้นะคะ แต่เกษตรคือลองเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมี หรือว่าประเภทพวกปุ๋ยเคมี ใส่ไปแล้วทำให้แหนแดงตายค่ะ ไม่แนะนำนะคะ จากนั้นเราก็เอา เดี๋ยวเลือกดูกระบะนี้เนาะ กระบะนี้แล้วกัน ค่อนข้างที่จะเยอะ ใส่เข้าไปค่ะ แค่นี้ เดี๋ยวเขาก็จะขยายเองนะคะ เพราะตอนเวลาไหนก็ได้ ส่วนถ้าพื้นที่อย่างกระบะปูนอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ใส่สักมือนึงอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณอาทิตย์2อาทิตย์เดี๋ยวก็จะขยายเต็มอ่างปูนนะคะ ส่วนที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือ เรื่องของแหนเป็ดนะคะ แหนเป็ดอย่างที่เห็นนี่เป็นใบ หูกระต่ายแบบนี้ มีใบเดี่ยวมั่งใบคู่มั่ง3ใบมั่ง4ใบมั่งนะคะ ถ้ามันมีเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ควรจะแยกออกอย่างกระบะอย่างของเกษตรเนี้ยมีไม่ได้เยอะนะคะ ก็จะค่อยๆจับออกอย่างกระบะเนี้ยก็จะไม่ค่อยมีละ ในเรื่องของการเลี้ยงนะคะ สภาวะก็จะต้องมีแดดด้วย ไม่แดดเช้าก็แดดบ่าย ให้มีสักช่วงหนึ่งนะคะ ถ้าแดดแรงไปมีแดดเต็มพื้นที่ก็กางสแลนไว้สักประมาณ 40% ก็ได้ค่ะ เรา จะใช้เป็นปุ๋ยสดๆเลยก็ได้นะคะ ก็คือ เอาเขามาใส่เลยก็ได้ หรือว่าจะตากให้แห้งก่อนแล้วค่อยเอามาใส่ผสมคลุกดินก็ได้ค่ะ ใช้อย่างนี้ก็ไม่ผิดนะคะ ก็จะมีในส่วนที่เป็นส่วนแห้งๆ เอามาโปรย ผสมคลุกไปในดิน ตัวนี้ก็ช่วย ให้พืชได้แร่ธาตุอาหารเหมือนกันนะคะ เป็นปุ๋ยอินทรีย์ไปค่ะ ก็ลองมาแนะนำวิธีง่ายๆกันดูนะคะ ว่าถ้าเราจะเลี้ยงแหนแดงอย่างเงี้ยค่ะ เลี้ยงเอาไว้เพาะกับพืชผักสวนครัวหลังบ้านเล็กๆน้อยๆนะคะ ภาชนะก็ไม่ต้องหายากเลย มีอะไรเราก็ใส่ไปได้ นะคะ สำหรับวันนี้แค่นี้นะคะ